ว่าเห็น เออ
ได้น้องใหม่ได้ละสั้น
อ๋อ
ละสั้น อ้าบอกอายได้น้องใหม่วะล่ะ เอ
ชีวิตก็ยับเข้ายับเข้าเอ้า
อ
อืม
ปะทุงปะแคน
ปลาทูนี่ เดี๋ยวนี้ปะนาง
พอพิษ
สมาชิกใหม่สี่โมงเช้า สามโลเท่าใดก็
สามโลสอง
สามโลสองผู้หญิง ซื้อนี่ได้เด้บัดนี้ ซื้อแทรกเตอร์ก็มีแล้ว
รถไถ
ไอ้
รถไถ
อ่าน
เนี่ยแต่รถทอกดิน
มาฮ้องเออ
อย่าง
นั่นแหละ
กัน
ตัวโค้ยมันต้องโมเมนต์เมื่อกับบ่น้ำ
แสง
อ๋อ
เข้าเฮือนนะ
โอ้ยสิคันตัดเป็นไปเลย
เนาะ
อืมเดี๋ยวเอา
ตามความสาสันแล้ว จินตามกันไป
อืมเอาเดี๋ยวสั่ง
แต่กูบ่เห็น
อันนี้คือตอนรับสมาชิกใหม่เด้อพี่น้อง
ผู้เดียว
ลูกหลานมาแต่ห้องหมอหากะเกิดมื้อเช้านี้ สี่โมงเช้า น้องลาสั้น
อืม
อืมอืมน้องกินนม
คนสามโลสองเลย
อืมให้เอานะใส่แล้วบ่
อ้าวมากินนมก่อน
เอา
เอาโอ้ยเออเออเออ
ลูกไฟดิฮะ
ลูกมันเลย
เออ เพลงบ่
แพงกว่าน้องแพงบ่แพงแง่บ่
เออ อุ้มเอาเด้อ
เอาบ่
ดีใจ โอ้ เออน้องกินนม
เออง่ายกูอ่ะ
อืม
ลาสั้นนอนพี่บ่นอนน้ำน้องบัก งึกหัวใส่สินอนน้ำน้องฮะ
ตามประแสงวะงือหัวเนาะ
งึกหัว
นอนน้ำประแสงบ่เออเออนอนน้ำประแสงบ่เออเออเออ
นี่นี่
ไอ้น้องมันรูด
อืมมันยาก
บ่นี่บ่รูดนะยากบ่รูด
มีแต่ให้อย่างเดียว
อาบน้ำยังน้องไปนั่ง
อืม
ซื้อหยังเลยดอก
บุจะ ไม่ใช่
อย่าไปใส่ได้เฮ็ดมันมัดคือลูกเจ้าฮะ
อืมแต่ผัวกันใจ
อีมัดวะ ซื้อน้องก็ยังซื้อส้วมแห้งแล้วซื้อลูกก็ยังซื้อมัด
นี่เราจะอ่านเอา
มันก็ยังให้มันกินลายกินเต้าน้อยนี้เลย คือลูกอีกเหม็น เต้าน้อยนี้เลย กินกับอะไร
เอาออกเอาออกแม่จะมา
มาพี่
ค่ะ ปลุกไปเทง
โอ้ยเยอะ
เข้าไปในกูเข้าไปในกู
โอ้ยเข้าไปในยุ่งค่ะ
เข้าไปใน
อีก ลุงฮัน
กินถุงยาง
ลุงฮันบักตาซันบ่เห็นเลยเนาะ
เบิดห้าลัง มึงเงินให้เจ้าเธอเดิมกินไหม
เอ้า
เสียนะ
ให้แสนเดียว
เซนซี่ หมู่หลายคนมาหรอก คนละหมู่นะ
เปลี่ยนจะซื้อมันเลย
ยังไม่คิดแล้ว
เอ้า
อาเฮียหายไป
มูมูเศร้าเลี้ยงเลยจ้ะ
เอาไปควบ ควบมานะ
เอาแล้วละแจง
แล้วก็จีบเป็น
โมนั่นเหรอโบหัวมัน
ออกก็ไม่ได้เอาหัวออกเอาก้นออก
ให้มันนอนกระดง
เขาจะแก้ออกดึงออก เขายันได้มาตั้งแต่มันอยู่ในท้องกู
เราสร้างเข้าไปเฮ็ดจังนะ
โดยโดยโดย
แล้วแต่โยมมันออกออกแล้วก็วิทย์แล้วก็มีแห้งแล้วว่าสิบ่ได้มาละ
เพิ่นจะมากันแต่เพาะ
แล้วส่งเมืองเด้อว่าบวมบ่ได้ยังได้ลงว่ะ
แม่ว่ะ เพาะแม่บ่เออว่ะ
ตั้งชงก็ขึ้นว่ะขึ้นแห้งว่ะ แล้วก็หอบทู่ใช่ ผัวเขาแล้วก็บอกอีวิ หารถลูกอินแล้วก็มาจุบเจือเราก็ได้
อืม
อืมหายไปทางนี้กันอ้ามาเสพเลย
โอ้ตีนบ่
มันคนมันกินหมด
หมดกิน
โซ่ตีนคือบ่ใส่ให้มันค่ะ
อืมหายไปเลยมาเลยดีกับข้าว เอ้ยมาเด้อครับ
อ่าละซ่านผู้แขนอ่ะน้องอ
อ่าครับอืมี
ก
อืม
ไม่
ไปห้องหมอห้องหมอกับเก้าบ่อ่อนคนบ่อ่อนเลย
เออ
มาใหญ่มาสูงแล้วใหญ่มาลูสูงเพียงพ่อเพียงแม่แล้ว
มาสู่เด้อ
สูบ
ให้
ใหญ่
ตีน
บ่ฮ้องเลย
ก้าหน้าบ้านเลยเอาฮับเอาแหละมันคือว่า
เด้
ให้มาสู่อยู่ดีไม่แห้งเลย
มันบ่ได้แล้วมาแหละ
โฉบเป็นตีนมาฮะนะ
มาเยอะมาเยอะ
สูบตีน
มาเยอะ
ใช่บ่สูบตีนบ่สูบตีน
ลูกปากกวางฮะ
เออ
เอ้า
อ่าผูกเอา
แสงว่าอัน อ่าว่าหันอู้กับบุญจะว่าเลยว่ะ
อ่ามาอยู่ ก็คนว่านอนได้มาอยู่พี่ก็ให้มาใหญ่มาสูงแล้วใหญ่มาแล้วให้ได้มา
ซื้อแล้วตัวก็ซื้อบนมัดนั่นน่ะ
ใหญ่เพียงพ่อเพียงแม่ไปแล้ว เลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงแล้วมาพาใหญ่
ไอ้ผู้เฒ่านั้นว่ามันเสียงสิโตมันมันยังถือศีลอยู่ว่ะมันสิมีอย่างอยู่หมดครบมันก็อยู่บ่ได้ดอกมันให้
อัน
เออ
แล้วก็มีผู้เข้าไปขายตัวบ่
นอนตั้งแต่เช้าบ่ได้นี่
เออ เออกันจะให้แซงคูดให้กันคูดน้ำกันก็จะลุ้น
ไม่เสียอาย เออเครื่อง โอ้มันเครื่อง
มา
สูบตีนวะเนาะ
เด้คู่ของมันนี่
พี่
ยาผิดดูมัน
ดีมีแห่งเงาเนี่ยสงสาร ไม่ห้องให้ให้แน่
ไปห้องหมอห้องหมอเก้าบ่อ่อนควรบ่อ่อน
อืม
เออ
แล้วเก้าควรก็นอน
เมื่อ
มา
มาเลย
บ้านเมื่อซ่องกับมาห้องบ่ให้เลย
นะนั่นเอง
เด้สิผูกแล้ว
อยู่ดีมีแห้งล่ะ
อืม
โอ้ยหับราคาผูกแขนเส้นนี้แหละให้ใหญ่ให้สูงเด้
อ้าว
อืม
อบ่ให้ให้ให้ห้อง ไปมา
หมดครบให้ละ
หมดครบ
มันจนยังแดงอยู่เดี๋ยวนี้ก็ตามมือ
อืม
ไอ้ฟ้ากับไม่เข้าชานะท่าจะอู้
อ้าวเขาไม่ได้เบิ่ง ละ
อืม
ปะน้องนุ่งเนาะลูกเนาะ
มันใหญ่กับอายนี่แหละ
ละสั้นเอาเครื่องมาให้น้อง
อืม เอาออกมาก็บอกมายังแม่
หายไปคืนก็ตามสลบ
ฟ้าก็ให้แค่ ใจให้นี่แหละ
เออก็ให้แล้วเนาะ
แล้วก็เตะ
บ่ที่เมื่อมื้อนี้แหละนี่
ที่เมื่อล่ะอุตส่าห์มาโทษนำอยู่โอ้ยอยู่บ่ได้ละขึ้นฮอดว่าละดีมากนะ ที่นั่นเป็นนกกับมาเลย
ให้รู้กันมาเอา
บ่ได้เลยเนาะมัน มันพร้อมนี่ก็ใส่คืน ผ่านก็เต็มเลย